皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。日本語を勉強しましょう。はい、見てください。皆さん、こんにちは。お久しぶりです。元気ですか？はい、ไข่มุกจังね、明日テストがある？はい、ตังเมจังは明日テストがないよ。ไข่มุกถามว่า นี่นี่พรุ่งนี้มีสอบไหม ตังเมก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีสอบนะ はい แบมก็เลยบอกว่า本当จริงเหรอ はい ต่อมาจิ๊บก็เลยบอกว่า本当かどうかわかりません本当かどうかわかりません本当แปลว่าจริงนะคะかどうかわかりませんอ่าอันนี้นะคะคือไวยากรณ์ตัวใหม่ที่เซจะสอนかどうかわかりませんนะคะ วันนี้จะสอนเรื่องการใช้わかりますหรือわかりませんอยู่ท้ายประโยคนะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการใช้อยู่สองแบบ ซึ่งわかりますแปลว่าเข้าใจわかりませんแปลว่าไม่เข้าใจแปลตามตัวเลยหรือแปลว่ารู้หรือไม่รู้นะคะ ดังนั้นอันนี้จะแปลว่าทราบไหมจุดๆๆไม่ทราบว่าจุดๆๆหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อาจจะยังมองภาพไม่ออก เดี๋ยวเซจะพาเข้าไปดูนะคะว่ามันต้องผันกันยังไงอ่ะประโยคคำถามわかるわからないเข้าใจไม่เข้าใจนะคะ แบบที่หนึ่งคือคำถามบวกกริยารูปธรรมดา รูป plain form แล้วก็เติมคะ บวกわかりますหรือわかりませんนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการจะถามว่าเข้าใจไหมหรือไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาแบบที่สองก็คือประโยคบอกเล่า เราทำประโยคบอกเล่านั้นให้เป็นรูป plain form แล้วก็ใส่คาโดคะわかりますわかりませんนะคะ อันที่สองวันนี้จะยังไม่พูดถึงนะคะ จะพาไปดูอันแรกก่อน อันนี้คำถามบวกกริยารูปธรรมดา ถ้าพูดถึงคำถามในภาษาญี่ปุ่น อันดับแรกที่พวกหนูคิดถึงคืออะไร นานี้ดาเรอิสึใช่ไหมคะ คำถามอันนี้เขาเรียกว่าคำถามนะคะ ทีนี้แบบที่หนึ่งคำถามบวกรูปธรรมดา บวกคะ บวกวาการิมัสวาการิมาเซนใช่ไหมคะ มาพาไปดูคำถามก่อน มีอะไรบ้างนะในภาษาญี่ปุ่นเยอะมาก นานี้ดาเรโดโก อิสึโดเรใช่ไหมคะ เยอะกว่านี้ก็มี ทีนี้ กริยารูปธรรมดาหรือรูป plain form สอนไปหมดแล้วนะคะ รูปแรกเลยรูปพจนานุกรมนะ รูปที่สองรูปไนเค รูปที่สามรูปตะเคนะคะ อ่า นี่เขาเรียกว่าคำกริยารูป plain form นะคะ ต่อมา ไม่ได้มีแค่กริยาค่ะ มีอันนี้ด้วยค่ะ มีคำคุณศัพท์อิ อ่า อะไรอีกคำคุณศัพท์นะ นะคะ ต่อมาคำคุณศัพท์ไม่มีแล้วเป็นคำนามนะคะ สุดท้ายเป็นคำนามนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปธรรมดา รูปธรรมดาในภาษาญี่ปุ่นจะมีทั้งคำกริยา คำคุณศัพท์ อินะ และก็คำนาม ทีนี้รูปพจนานุกรมเนี่ย บางคนก็จำได้ บางคนก็ลืมไปแล้วเนาะ รูปพจนานุกรม รูปในเคด้วย รูปตะเคด้วยนะคะ อ่ะ เรามาสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเซจะพาทำว่าแต่ละรูปต้องทำยังไง หลังจากที่เราผันเป็นรูปธรรมดาเสร็จ เราก็จะมาใส่คะ わかります หรือ わかりません นะคะ ทีนี้หน้านี้พวกหนูต้องจำเลยค่ะว่า ถ้ามันอยู่ในรูปแบบนี้ มันจะต้องผันแบบไหนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ พวกหนูต้องดูก่อน อ่ะ รูป plain form มันสามารถผันได้ทั้งรูปพจนานุกรม รูปในเค รูปตะเค กรณีที่มันจะผันเป็นรูปพจนานุกรม มันจะลงท้ายด้วยเสียงมัด เช่น ทาเบมัด พวกหนูก็ผันเป็นทาเบรุ รูปในเค ถ้ามันอยู่ในรูปเต็มประโยคมันจะเป็นทาเบมาเซน ถ้ารูปในเคจะเป็นทาเบไนใช่ไหมคะ ถ้ารูปตะเค รูปเต็มประโยคมันจะเป็นทาเบมาชิตะ ถ้ารูปตะเคมันจะเป็นทาเบตะ อันนั้นเขาเรียกว่ารูป plain form ค่ะ ส่วนคุณศัพท์อิ ทาไค ไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่ทาไคค่ะ わかります ได้เลยนะคะ ส่วนคำคุณศัพท์นะเหมือนกัน ไม่ต้องใส่นะ ไทเซสึค่ะ わかりません เป็นต้นนะคะ ส่วนคำนาม เคียวคาโช ตำราเรียนไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ เคียวคาโชค่ะ ใส่ได้เลย ไม่ต้องผันอะไรทั้งนั้น ดังนั้นจำไว้ดีๆนะคะว่าถ้าเราจะใช้รูปนี้ คำกริยา คำคุณศัพท์อี คุณศัพท์นะ คำนามจะต้องอยู่ในรูปนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ เขาบอกแล้วว่าการที่เราจะใช้รูปนี้มันต้องใช้ยังไง อ่ะ ดูประโยคของเซนเซ อันนี้คือประโยคบอกคำถามธรรมดานะ เช่น 出口がどこにありますか出口がどこにありますかทางออกอยู่ที่ไหน ถูกต้องไหมคะ 出口นะคะ แปลว่าทางออก โดโคแปลว่าที่ไหน อาริมัสแปลว่าอยู่ ใช่ไหม แปลว่ามี ใช่ไหม อ่า อยู่ที่ไหน ถูกต้องไหมคะ ทีนี้มาดูการที่เราจะทำประโยคนี้นะคะ เขาบอกเลยว่าคำถามมาก่อน สังเกตในประโยคนี้คำไหนเป็นคำถาม มีไหม มีคำว่าโดโคใช่ไหมคะ ดังนั้นเรายกประโยคนี้มาเลยค่ะ เดกุจิกะโดโคนิ โดโคนิ อ่า ยกมาแล้ว โดโคนิ รูปธรรมดา plain form อาริมัสธรรมดายัง ยังไม่ธรรมดา เราทำให้เป็นรูปพจนานุกรมเป็น อะ อะ อะไร ある出口がどこにあるต่อไปเขาให้ใส่อะไรคะคะใช่ไหมคะใส่คะอ่ามาดูต่อไปคะนี่ภาษาไทยบอกว่าไม่ทราบว่าทางออกอยู่ที่ไหนไม่ทราบใช้わかりますหรือわかりませんคะคำตอบก็คือわかりませんนะคะ出口がどこにあるかわかりません出口がどこにあるかわかりませんไม่ทราบว่าทางออกอยู่ที่ไหนนะคะซึ่งประโยคนี้เซนเซบอกเลยว่ารูปประโยคนี้ใช้บ่อยมากนะคะเช่นเราไม่รู้ว่าที่นี่มันอยู่ที่ไหนเราก็บอกว่าไม่ทราบว่าที่นี่อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะสารคามพิทยาคมกะどこにあるかわかりませんโรงเรียนสารคามพิทยาคมอยู่ที่ไหนไม่ทราบนะคะไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะคะอันนี้ลองไปใช้ดูนะคะเด็กๆอ่าทีนี้มาดูประโยคนี้銀行が何時に閉まります閉まりますか先生ลืมกะนะคะ銀行が何時に閉まりますかธนาคารปิดกี่โมงอ่ามาดูทราบไหมว่าธนาคารปิดกี่โมงเป็นคำถามและมีทราบไหมจะใช้ทราบไหมจะใช้わかりますหรือわかりませんแน่นอนเลยต้องใช้わかりますแต่เป็นประโยคคำถามต้องわかりますかอ่าใช่ไหมทีนี้เราลองมาแต่งประโยคนี้ด้วยกันใช้สูตรเมื่อกี้ที่เซนเซพาทำอ่ะมีคำแสดงคำถามไหมคะมีแน่นอนคือคำว่านันจิโอเคกิงโคกะนันจินิชิมาริมัสชิมาริมัสกะใช่ไหมชิมาริมัสกะชิมาริมัสเราต้องทำเป็นรูป plain form ดังนั้นชิมาริมัสต้องเป็นรูปพจนานุกรมก็คือชิมะรุนะคะชิมารุตามด้วยคะแล้วก็ใส่คำว่าわかりますかใช่ไหมคะ銀行が何時に閉まるかわかりますか銀行が何時に閉まるかわかりますかทราบไหมคะว่าธนาคารปิดกี่โมงนะคะเมื่อกี้นะคะเซนเซสอนวิธีการแต่งประโยคไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยวขอทบทวนคำแสดงคำถามในภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าประโยคนั้นจะมีคำแสดงคำถามไหมจะมีคำเหล่านี้ปรากฏนะคะถ้าผู้หนูเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะเรื่องต่อไปนะคะมันจะเป็นไวยากรณ์ตัวเดียวกันแต่ต่างกันที่ว่าต่อไปจะเป็นรูปประโยคโดยที่ไม่มีคำแสดงคำถามนะคะดังนั้นหลักการใช้จะต่างกันนิดนึงนะคะอ่ะในที่นี้จะพูดถึงประโยคที่มีคำแสดงคำถามนะคะอ่ะในภาษาญี่ปุ่นคำแรกอิสึแปลว่าเมื่อไหร่นะคะสกิดาเร แปลว่า ใครนะคะ 好き何นั่นนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ好きどこแปลว่า ที่ไหนนะคะ好きどうしてなぜなんでแปลว่าทำไมสามอันนี้ทำไมเลยนะคะ สุภาพหน่อยどうしてなぜนะคะนั่นเดก็อาจจะดูในพวกโดราม่าพวกแอนิเมะอาจจะได้ยินบ่อยๆเนาะต่อมาโดยัตเตโดยัตเตแปลว่าอย่างไรโดยัตเตอิคิมัสกะไปยังไงเป็นต้นนะคะสกิโนโนกุไรแปลว่านานเท่าไหร่เท่าไหร่โดโนกุไรかかりますかใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะให้จ้าสกิโดโนโดเรแปลว่าอันไหนนะคะ เมื่อกี้เซนเซสอนคำแสดงคำถามไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ โดยใช้ไวยากรณ์かわかりますかわかりませんนะคะไอจะ写真をどこに置きましたか写真をどこに置きましたかสังเกตนะคะ ประโยคมีคำแสดงคำถามไหม มีคำว่าอะไรเอ่ยどこนะคะ verb ในที่นี้ของมันคือ置きましたか置きましたใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาแต่งประโยคทราบหรือไม่ว่ารูปวางอยู่ที่ไหน ทราบหรือไม่ เป็นคำถามบอกเราわかりますわかりますかแน่นอนท้ายประโยคต้องเป็นわかりますかใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เห็นคำแสดงคำถามโดโคแล้วเนาะอ่ะยกลงมา写真をどこに置いた置いたか置いたมาจากคำว่า置きました置きましたผันเป็นรูปตะเคนะคะโอคุนะคะคุก็เป็นอิตะใช่ไหมคะโอยตะค่ะわかりますか写真をどこに置いたかわかりますかเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวประโยคต่อไปพวกหนูลองแต่งนะคะ โดยที่เซขึ้นหน้าจอให้อย่างนี้ズボンは何色ですかズボンは何色ですかให้ประโยคนี้นะคะ ต้องการถามว่าไม่ทราบว่ากระโปรงสีอะไร ไม่ทราบว่ากระโปรงสีอะไร เป็นประโยคบอกเล่าไม่ได้ต้องการคำถาม ดังนั้นไม่ทราบภาษาญี่ปุ่นคือわかりませんให้จะประโยคนี้จะแต่งว่าอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้答えはズボンは何色かわかりませんズボンは何色かわかりませんนะคะค่ะわかりません次会議แปลว่าประชุม会議は何時までですか会議は何時までですかต้องการไม่ทราบว่าประชุมกี่โมง ไม่ทราบわかりませんはい次ลองแต่งดูค่ะ 会議は何時までかわかりません。会議は何時までかわかりません。ไม่ทราบว่าประชุมกี่โมงค่ะかわかりません。はい、次。明日はどこへ行きますか？明日はどこへ行きますか？ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้จะไปไหน คิดยากมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าก็เป็นわかりません。ให้明日はどこへ行くかทำไมเป็น行くเพราะว่า行きますเราต้องผ่านไปรูป plain form ก็คือ行くนะคะ行くかわかりませんนะคะอ่าถึงตรงนี้เข้าใจไหมคะわかりましたかわかるかどうかわかりません。はい、じゃあ皆さん質問があったら Nisensei に聞いてくださいね。またね。頑張ってください。バイバイ。